คลิปนี้พามาดูกันว่าการเป็นพิธีกรของส้มในเวทีน้อยใหญ่แต่ละครั้งเนี่ยต้องเตรียมตัวและทำอะไรกันบ้าง หลังจากที่เลิกงานมาแล้วก็รู้สึกเพลียมากนะคะ เนื่องจากว่าที่ทำงานมีงาน เรารับหน้าที่เป็นพิธีกรเสริมกลับมาก็ล้ามากๆเลย ก็เลยงีบไป สามสิบ นาทีก่อนลุกขึ้นมาเตรียมสคริปต์พิธีกรสำหรับงานพรุ่งนี้ค่ะอ้อก่อนจะมานั่งพิมพ์สคริปต์แบบนี้นะคะ ก็แอบไปออกกำลังกายมาด้วย สามสิบ นาที และกินโปรตีน เป็นการเตรียมตัวเพื่อพรุ่งนี้กล้ามเนื้อจะได้กระชับขึ้นอีกหน่อย ตัวจะได้เล็กลง เพราะชุดที่จะใส่ก็คือแน่นมาก ถามว่าได้ผลไหม เราว่าได้ผลนะ แต่อาจจะไม่มากเท่าไหร่ เสร็จแล้วมานั่งเขียนสคริปต์ต่อค่ะ ถามว่าไม่เขียนได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเราเตรียมตัวก่อน เราจะได้ไม่ตุยไมค์บนเวทีค่ะ เพราะการขึ้นเวทีแต่ละครั้งเนี่ยไม่มีเวทีไหนที่ตามกำหนดการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่ะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามสถานการณ์ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ถึงแม้ว่าจะผ่านเวทีน้อยใหญ่มาแล้วเป็นร้อยครั้ง หรือเวทีใหญ่ๆ เช่นงานที่จะต้องมีแขกเยอะๆ มีผู้ว่าราชการจังหวัด มีรัฐมนตรีกระทรวง มีรองนายกรัฐมนตรี หรือแพทย์จากทั่วประเทศ ทุกๆ ครั้งที่มีการจับไมค์ก็จะยังมีความตื่นเต้นอยู่ดี ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะห้าทุ่มแล้วนะคะ จะมาร์กหน้าแล้วก็เข้านอน โอเค ตัดมาที่ตอนแต่งหน้าเลย ก็จะมีพี่เชอรี่นะคะ พี่เลี้ยงนางงามคนดีคนเดิมมาทำผมให้ ส่วนหน้านี้ก็แต่งเองค่ะ เสร็จแล้วก็มาใส่ชุดเลย พี่ๆในทีมก็จะมาช่วยนะคะ อู้ feel เจ้าสาวมาก แต่จริงๆที่อยากให้เป็นเจ้าหญิงนะ เสร็จแล้วก็ไปขึ้นเวทีกันเลยค่ะ ช่วงที่ทำงานก็จะไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนะคะ ก็จะไม่ได้ถ่ายตอนทำงานมาให้ดู เอาละค่ะ คราวนี้ก็เป็นถึงช่วงที่เสร็จงานแล้ว ก็จะกินข้าวได้เล่นสนุกได้ตามอัธยาศัยเลย ช่วงนี้เราปล่อยจอยได้แล้วค่ะ นี่ก็เป็นน้องอาร์มนะคะ พี่เลี้ยงนางงามอีกคนค่ะ มา entertain ก็สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะงานนี้ จบงานแล้วเราก็จะแยกย้ายกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างหนึ่งวันกับการเป็นพิธีกรสาวของเรา และเพื่อนๆล่ะคะ มีวิธีเตรียมตัวกันแบบไหน มาแชร์กันได้เด้อ คลิปนี้ไปแล้ว บุยบุย